สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องลุงชูเช่นเดิมนะเพื่อนนะเออก่อนหน้านี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย สาวถ้ำท่านผู้ชมทุนเก้าเก้า bet หนึ่งบาท เอานิดเดียวพอนะท่านผู้ชมขำๆสนุกสนุก บาทเดียวก็เสียวได้ท่านผู้ชมเออ โอ้โห ใจหายแวบ นั่นแหละเงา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  มาดินะนอนมาดิศูนย์จุดสี่ท่านผู้ชม อย่างน่ารัก นี่โอ้โห นั่นแหละโอ้โหเดือดเดือด อือหือเข้าฟรีแล้วจ่ายอย่างนี้ก็อุ่นใจท่านผู้ชม เอานิดเดียวพอเนี่ยเอานิดเดียว ทรงนี้รอดอยู่แล้วท่านผู้ชม วันนี้ ถ้ามาทรงนี้รอดอยู่แล้ว มับเข้าให้ดิ ห้าหมุนท่านผู้ชม หวานหวาน มับเข้าให้ นั่นแหละ แก้ว ห้าสิบสองบาทท่านผู้ชมเบ็ดบาทเดียวนี่ เออ นั่นแหละเต็มคาราเบล เต็มคาราเบล สวยๆเต็มแผงนั่นแหละขอสวยๆ ยาวๆไปบาทเดียวยาวๆไปท่านผู้ชม นั่นแหละโอ้โห โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ดิวะลูกพ่อ มันต้องอย่างนี้แหละ เฮ้ย จ่ายหน่อยดิฮัลโหล ฮัลโหลห้าหมุน เต็มแผงเต็มแผง เออ สามหมุนท่านผู้ชม เฮ้ย เกินปุย เกิน โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ว้า ค่อยๆปั้นไปท่านผู้ชม ห้าสิบเจ็ดบาทครับท่านผู้ชมไปต่อ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อไปดิ เอามาอีกแล้วโอ้โห ต้องงี้ดิวะ เออหวานเชียบไป เฮ้ย มาดิ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยน่ารักเกิน น่ารักเกินท่านผู้ชม มันต้องอย่างนี้แหละน่ารักจริงๆน่ารักหกสิบสี่ เฮ้ยเกิน ซ้อนเลยเหรอซ้อนไหมไม่ซ้อนว่ะท่านผู้ชม อืม มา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  ห้าหมุนท่านผู้ชม มับเขาให้ โอ้โห ศูนย์จุดเจ็ด น่ารัก น่ารักเหลือเกิน โอ้ตาย ฮัลโหลฮัลโหลอุ๊ยสวยไหลไหม เดี๋ยวนะ เบ็ดสามได้ไหมครับผู้ชม กดมือก็ได้จ้า โหเกิน โห โอ้โห โอ้โห เกินอ่ะเกินไปแล้ว เออ ไม่จ่ายเลยท่านผู้ชม อะไรวะ ดูดิ หกหมุนท่านผู้ชม สวย ห้าหมุนท่านผู้ชม สวยๆได้ป้าฮัลโหลโอ้โห ไม่เดือดเลยวันนี้ท่านผู้ชม หมับเขาให้มาดิ เฮ้ย โอ้สองหมุน หมุนท้ายจ้า สวยจ้าสวยจ้า สวยจ้าหมุนท้ายสวยจ้า สวยเลยจ้า สวยจ้า นี่วัดใจไป วัยรุ่นกดมือ เฮ้ยเกินโอ้โห เต็มแผง สวยเลขกลมๆหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชม หมับเขาให้ นี่ไงเพิ่มเบ็ดแล้วเป็นไง เพิ่มเบ็ดแล้วเป็นไงท่านผู้ชม สวยๆ โหเกินฮัลโหล อุ้ยสวย โอ้ย นั่นแหละ โอ้โหหวานเจี๊ยบท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ทุนเก้าเก้านะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะ อีกทีนึง พอละท่านผู้ชมนะอืม กำไรก็ ห้าร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมอืม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ